มาอัปเดตมือถือรุ่นใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2025 ส่งช่วงท้ายปี สั่งตอนนี้ทันเป็นของขวัญปีใหม่ และราคาลดช่วงท้ายปีเยอะมากๆ จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะคะ กดไลค์กดติดตามไปรับชมพร้อมกันในช่อง FreshZ ได้เลย รุ่นที่ 1 POCO C85 เริ่มจากมือถือราคาเบาๆ เข้าถึงได้ง่าย ตัวนี้เริ่มต้น 3,099 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ราคาประหยัดแต่ได้สเปคครบทุกด้าน จะมีสเปคอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเฟชมาเล่าให้ฟังเนาะ เริ่มจากราคาก่อนค่ะ อย่างตัวเริ่มต้นเนี่ย 3,099 บาท ได้เป็น RAM 6 GB ROM 128 GB หรือจะเพิ่มเงินอีกประมาณ 600 บาทนะคะ จะได้เป็น RAM 8 GB ROM 256 ในราคา 3,699 บาทนั่นเอง ส่วนสเปคที่ได้เริ่มจากหน้าจอเฟนว่าน่าสนใจขนาดใหญ่ 6.9 นิ้วค่ะ ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD และ refresh rate สูงถึง 120 Hz เรียกได้ว่าดูหนังฟังเพลงเล่นเกมลื่นๆตาเลย และความสว่างสูงสุด 810 nit ระบบ OS เป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย Hyper OS 2 CPU เป็น Helio G81 Ultra กล้องหลังนี่ได้ 1 ตัวนะคะ แต่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีเลนส์เสริมอีกด้วย ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full HD 30 เฟรม ตัวแบตเตอรี่ให้มาแบตเยอะเหมือนกันนะ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 50% ภายใน 31 นาทีเท่านั้น การรองรับในด้านอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 4G Bluetooth 5.4 มีแจ็ค 3.5 สำหรับใช้งานหูฟังเพิ่มเติมได้ และน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 205 กรัม ความบาง 8 มิล มีกันน้ำกันฝุ่น IP64 ลำโพง boost ความดังได้สูงสุด 200%ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยจะเป็นแบบสแกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่องค่ะ หากให้แนะนำก็ตัวนี้ราคาถูกได้หน้าจอใหญ่ แต่อาจจะยังติดเรื่องของการเป็น 4G อยู่ หากใครไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ เน้นใช้ดูแบบ YouTube ดูหนังทั่วๆไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในช่วงปลายปี 2025 เลยค่ะ ซึ่งเฟซแปะพิกัดของ POCO C85 ไว้ที่ YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่าง ลองเข้าไปดูกันได้เลย รุ่นที่ 2 OPPO A6 Pro มือถือเลนราคาต่ำหมื่นที่เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปได้ดี ไม่ได้สุดด้านใดด้านหนึ่งแต่ให้สเปคทุกอย่างมาครบครัน ส่วนตัวเฟซคิดว่าสี Coral Pink เนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆนะคะ หากให้หาจุดเด่นจริงๆสำหรับตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ให้มาเยอะพอสมควร 6,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไว 80 วัตต์เลย ถือว่าเทียบกับ tier top ๆได้สบายๆ ส่วนของการเปิดตัวมาค่ะจะมีทั้งหมด 3 ความจุให้เลือก เริ่มจากตัว RAM 6 GB ROM 128 GB 7,999 บาท RAM 8 GB ROM 256 GB ราคา 9,999 บาท และ RAM 12 GB ROM 256 GB 19,999 บาทค่ะ ใครอยากได้ความลื่นมากน้อยแค่ไหนก็จัดตามงบราคากันได้เลย แต่จริงๆ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็เพียงพอแล้ว ส่วนสเปคหน้าจอที่ได้นะคะ มาในขนาด 6.57 นิ้ว ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED refresh rate 120 Hz แสดงผลสีได้ถึง 1,000 ล้านสี ความสว่างสูงสุด 1,400 nits ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย Color OS 15 CPU เป็น Dimensity 1,300 แล้วตัวนี้ยังออกแบบระบบระบายความร้อน Super Cool VC ช่วยกระจายความร้อนได้ดีมีประสิทธิภาพ สายเล่นเกมน่าจะถูกใจกัน พลิกมาดูกล้องหลังอันนี้ได้ main หลัก 50 ล้านพิกเซล ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์เสริม monochrome 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full HD 60 เฟรม หลายๆคนอาจจะชินกันว่า Oppo เนี่ยต้องเน้นเรื่องของการถ่ายรูป รุ่นนี้ใส่มาให้เหมือนเดิมนะคะ มีโหมดถ่ายภาพใต้น้ำได้ มีระบบ AI ช่วยในการถ่ายรูปอย่างเช่นลบวัตถุที่ไม่ต้องการ ลบเงาสะท้อน เพิ่มความสว่างในจุดที่มืด ก็ยังพอคาดหวังเรื่องของการถ่ายรูปได้อยู่ แบตเตอรี่ที่ใส่มาให้ก็ความจุ 6,500 มิลลิแอมป์แต่ว่าชาร์จไวเยอะมากทุกคน 80 วัตต์ ถือว่าชาร์จไวมากๆนะคะ เรื่องของการรองรับด้านอื่นเนาะ ตัวนี้ได้เป็น 5G Bluetooth 5.4 น้ำหนักตัวเครื่องถือว่าเบาอยู่เหมือนกัน 185 กรัม ความบาง 8 มิล มีกันน้ำกันฝุ่น IP69 มาให้ การป้องกันเครื่องเป็น AGC DT Star D Plus ถือว่าอึดถึกทนเลยถ้าเกิดทำตกอะไรต่างๆ ผ่านการรองรับเกรดของทหาร ส่วนลำโพงที่ใส่มาให้ก็จะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ มีโหมด Ultra Volume เพิ่มระดับเสียงได้สูงสุด 300%ตัวสแกนนิ้วมือของเขาจะอยู่ที่ข้างตัวเครื่อง และก็มีระบบจดจำใบหน้ามาให้อีกด้วย จริงๆ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นของ OPPO A6 Pro ที่เขาชูมาเลยนะ จะเป็นเรื่องของการกันน้ำที่ให้มาค่อนข้างจะระดับท็อปกันน้ำลึกได้ 1.5 เมตร 30 นาที ที่เขาโปรโมทกันก็คือเอาไว้ถ่ายรูปในสระว่ายน้ำซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เฟซอาจจะไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดบางคนชื่นชอบการแบบไปเล่นน้ำทะเลบ่อยๆ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ หากใครสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ให้ที่มุมซ้ายล่างแล้วเรียบร้อย และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ OPPO A6 Pro ค่ะ รุ่นที่ 3 nubia Air หาก iPhone มี iPhone Air ฝั่ง Android ก็ไม่ยอมแพ้ ส่ง nubia Air เข้าประกวดเป็นมือถือที่มีความบางเบา ราคาเข้าถึงได้นะคะเหมาะกับคนที่แบบชอบมือถือเน้นบางๆพกพาง่าย โดยตอนนี้ราคาที่เปิดตัวมาน่าสนใจมากค่ะ ได้เป็นตัว RAM 8 GB ROM 256 ราคา 6,699 บาทในช่วง flash sale ด้านของการใช้งานตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆค่ะ ขนาดหน้าจอเป็น 6.78 นิ้วชนิดจอ AMOLED refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุดทำมาเกินเบอร์มากๆ 4,500 nits ในงบเท่านี้หรือว่ารุ่นท็อปบางตัวยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ใช้งานกลางแจ้งได้สบายๆ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 CPU เป็น Unisoc T8300 ส่วนของกล้องหลังได้ทั้งหมด 3 ตัว ความละเอียด main หลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์เสริมอีก 2 ตัว เรื่องกล้องก็ถือว่าทำมาได้ดีนะ เท่าที่เฟซลองส่องรีวิวมา แล้วก็ยังมี AI ช่วยเหลือเรื่องของการถ่ายรูปอีกด้วย ตัวกล้องหน้าสายเซลฟี่ได้ความละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะ 20 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full HD 30 เฟรม และว่าเห็นบางๆ เบาๆ แบบนี้ได้แบตเตอรี่มาเยอะเหมือนกันนะ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ การรองรับในด้านอื่นๆ ตัวนี้ได้เป็น 5G Bluetooth 5.4 น้ำหนักตัวเครื่องเบาเพียงแค่ 172 กรัมเท่านั้น และความบาง 5.9 มิล มีกันน้ำกันฝุ่น IP69K IP69 IP68 ถือว่าทนทานต่อการกันน้ำกันฝุ่นได้สูงมากๆ ตัวหน้าจอก็ใช้เป็น Gorilla Glass 7i ด้วยนะคะ ส่วนระบบความปลอดภัยเป็นสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอค่ะ ถ้าหากใครอยากได้มือถือบางๆเบาๆ เน้นใช้งานสบายๆทั่วๆไป เป็นอีกตัวที่ recommend มากๆ ในช่วงปลายปี 2025 ราคาก็ดีด้วย และนี่คือทั้งหมดกับ nubia Air รุ่นที่ 4 Honor X7d มือถือสายอึดถึกทนที่มีการป้องกันการตกการกระแทกรอบตัวเครื่องรองรับจาก SGS ระดับ 5 ดาว เป็นอีกหนึ่งมือถือในเรทราคาประมาณกลางๆ ที่ใช้งานทั่วไปได้ดีเหมือนกัน จะเด่นเรื่องของ CPU แล้วก็แบตเตอรี่ที่ได้ค่อนข้างเยอะ โดยตอนนี้ที่วางจำหน่ายค่ะ จะมี 1 ความจุก็คือ RAM 8 GB ROM 256 GB ราคา 6,979 บาท โดยสเปคที่ได้เริ่มจากหน้าจอขนาด 6.77 นิ้วชนิดหน้าจอ TFT LCD refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 850 nit ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย Magic OS 9 CPU Snapdragon 6s Gen 3 กล้องหลังหากเราดูจะเห็นโมดูลค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าตัว main หลักอันนี้เนี่ย 50 ล้านพิกเซล ส่วนตัวอื่นจะเป็นเลนส์เสริมเข้ามา กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล แอบน้อยไปนิดนึง รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full HD 30 เฟรม แบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะค่ะ 6,500 มิลลิแอมใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ รองรับ Super Charge ของตัว Honor 33 วัตต์ ส่วนการรองรับในด้านอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 5G Bluetooth 5.1 น้ำหนักตัวเครื่อง 206 กรัม บางเพียงแค่ 8.2 มิล มีการกันน้ำกันฝุ่น IP65 มาให้ และลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ boost ความดังสูงสุดได้ถึง 400%ข้อสังเกตสำหรับรุ่นนี้รู้สึกว่าความสว่างของหน้าจออาจจะไม่ได้เยอะมาก เมื่อเอาไปเทียบกับมือถือในเรทราคาใกล้เคียงกัน แต่หากใครสนใจ Honor X7d เฟซแปะพิกัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยเป็นร้านที่ราคาดีที่สุดค่ะ ไปกันต่อรุ่นที่ 5 Infinix HOT 60i มือถือที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง เป็นมือถือสายประหยัดอีกหนึ่งรุ่นจากทางค่าย Infinix มาพร้อมกับ Dimensity 6400 5G ในงบแค่ 5,000 นิดๆ แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะ แต่ข้อสังเกตอาจจะติดที่ชาร์จไวจะเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปดูสเปคกันนะคะสำหรับการวางจำหน่ายก็จะมี 1 รุ่นให้เลือกนะคะ เป็น RAM 8 GB ROM 256 5,199 บาท โดยหน้าจอจะมาในขนาด 6.75 นิ้ว ชนิดหน้าจอ IPS LCD refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 670 nit แอบน้อยไปนิดนึง ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย XOS 15.1 CPU เป็น Dimensity 6400 ส่วนของกล้องหลัง main หลัก 50 ล้านพิกเซล และอื่นๆเนี่ยเป็นเลนส์เสริม ตัวกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น 2K 30 เฟรม ตัวแบตเตอรี่ใส่มาให้ 6,000 มิลลิแอมแต่ว่าชาร์จไวให้มาแค่ 18 วัตต์เท่านั้น ซึ่งมันก็เพียงพอแหละ มันก็จะชาร์จนานหน่อยนึง การรองรับในด้านอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 5G Bluetooth 5.4 มีแจ็ค 3.5 มิลไว้ใช้งานกับหูฟังแบบเสียบสายได้ น้ำหนักตัวเครื่อง 199 กรัม ความบาง 8.1 มิล มีกันน้ำกันฝุ่น IP64 และลำโพงคู่สเตอริโอ เฟซว่าที่แปลกใหม่สำหรับรุ่นนี้อาจจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ เพิ่งเห็นในรุ่น Infinix วางกล้องมาแนวนอนแบบนี้แปลกใหม่ดี หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวนี้บ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เราไปกันต่อรุ่นถัดมา Infinix GT30 อันนี้เฟซว่าน่าสนใจมากขึ้น เพราะว่าเป็นมือถือสายเน้นเล่นเกมในคอนเซปต์ Born for Game Pro มือถือ Gaming Phone ราคาเข้าถึงได้ต่ำหมื่น รุ่นนี้มีปุ่ม GT Trigger มาให้สำหรับสายเล่นเกมโดยเฉพาะ เพิ่มประสบการณ์การเล่นเกม เล็งไว คุ้มแม่นยำ เข้าไปปรับแต่งฟังก์ชันเพิ่มเติมได้ตามต้องการ แล้วใครเป็นสาย Delta Force ต้องถูกใจ เพราะสามารถรันเกมได้สูงถึง 120 เฟรม แล้วยังสามารถจะปรับแต่งให้เล่นเกมอื่นๆได้ 120 เฟรม อย่างเช่น ROV Free Fire MLBB ตัวการดีไซน์เนี่ยหลายๆคนน่าจะชอบกันนะคะ เพราะว่ามีไฟ Light Wave ด้านหลังตัวเครื่องมาให้ด้วย อีกทั้งเสาสัญญาณรอบเครื่องให้มาแบบ 360 องศา ได้ความเสถียรไม่ติดขัด อันนี้ก็มีหลายๆคน feedback มาในรุ่นก่อนๆทาง Infinix ปรับแก้มาให้เรื่อยๆนะคะ โดยการวางจำหน่ายเนี่ยจะมี 1 ความจุก็คือ RAM 8 GB ROM 256 ราคา 8,200 กว่าบาท ได้ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้ว ชนิดหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 144 Hz รองรับการแสดงสีบนหน้าจอ 1,000 ล้านสี และความสว่างสูงสุด 4,500 nits โคตรว้าวอันนี้ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย XOS 15 CPU เป็น Dimensity 7400 ส่วนของกล้องหลังนะคะ ให้มา 2 ตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล ส่วนของกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น 4K 30 เฟรม แบตเตอรี่ให้มากลางๆค่ะ 5,500 มิลลิแอมและรองรับชาร์จไว 45 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 80% ภายใน 40 นาที การรองรับในด้านอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็น 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.4 น้ำหนักตัวเครื่องถือว่าเบาเลยนะ 187 กรัมเท่านั้น ถือเล่นเกมได้สบายๆ และความบาง 8 มิล มีการกันน้ำกันฝุ่น IP64 หน้าจอก็ได้เป็น Gorilla Glass 7i ลำโพงคู่สเตอริโอจูน by JBL ระบบความปลอดภัยเป็นสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ก็หากใครกำลังหามือถือเอาไปใช้เล่นเกมกันอยู่นะคะ มีฟีเจอร์ครบๆ ดีไซน์เท่ๆ เป็นรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะ เวลานี้สำหรับ Infinix GT30 ค่ะ รุ่นที่ 7 vivo V60 Lite เป็นอีกหนึ่งในมือถือตระกูล V นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นย่อยลงมาราคาประหยัดมากขึ้น อยู่ใน rate ราคา 10,000 มีทอน ดีไซน์บางเบาเรียบง่าย ใช้งานได้ครอบคลุมในทุกๆด้าน แต่ข้อสังเกตสำหรับรุ่นนี้อาจจะมีเรื่องของการป้องกันต่างๆ ให้มาน้อยไปนิดนึงค่ะ โดยในการเปิดตัวจะมี 2 ความจุให้เลือก ตัวเริ่มต้นแรม8 GB ROM 256 GB 9,999 บาท และขยับมาลื่นๆหน่อยเป็นแรม 12 GB ROM 256 GB 11,999 บาท เริ่มจากสเปคหน้าจอขนาด 6.77 นิ้วชนิดจอ AMOLED Refresh Rate 120 Hz รองรับการแสดงผลสี 1,000 ล้านสี รองรับ HDR10 Plus ด้วย ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย FunTouch OS 15 CPU Dimensity 7360 Turbo เห็นหน้าตาเรียบๆแบบนี้ แต่ถือว่าเป็น CPU ตัวแรง เล่นเกมแนว MOBA ได้ 90 FPS หรือสายเกม FPS จ๋าๆไปเลยเนี่ย สามารถรัน 60 เฟรมได้ลื่นๆ พลิกมาดูเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ main หลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล skin tone ที่ได้ก็ตามสไตล์ vivo แล้วก็ยังมีเรื่องของ AI เข้ามาช่วยในการถ่ายรูปด้วย และด้วยความที่ราคาขยับมาแพงมากขึ้น กล้องหน้าเซลฟี่ก็ได้ความละเอียดเยอะมากขึ้นเป็น 32 ล้านพิกเซล สายเซลฟี่ สายวิดีโอคอลถูกใจแน่นอน รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full HD 30 เฟรม แบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวถึง 90 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100% ภายใน 52 นาทีเท่านั้น การรองรับในด้านอื่นๆ ตัวนี้เป็น 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.4 น้ำหนักตัวเครื่อง 194 กรัม ความบาง 7.59 มิล กันน้ำกันฝุ่น IP65 ลำโพงคู่สเตอริโอ boost ความดังได้สูงสุด 400%ระบบความปลอดภัยเป็นสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ ถือว่ากลมกล่อมอยู่นะสำหรับ V60 Lite สเปคภาพรวมครบถ้วน ถ่ายรูปก็ได้ ใช้งานทั่วไปก็ได้ เล่นเกมก็ได้ AI อะไรต่างๆ เนี่ยก็เพิ่มอัปเดตมาค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าใครชอบสายหวานๆแบบนี้ สามารถไปกดสั่งซื้อ vivo V60 Lite กันได้แล้วค่ะ รุ่นที่ 8 realme 15 Pro เปิดตัวมาในราคา 14,250 บาท แต่ได้แรมถึง 12 กิก รอม 256 กิก เรียกได้ว่าในงบ 15,000 ตัวนี้เป็นตัวที่โดดเด่นเรื่องกล้องมากๆ อย่างกล้อง main หลักก็ได้เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 896 ที่ได้ภาพคมชัด skin tone โดดเด่น มีเรื่องของ AI มาช่วยการถ่ายรูปอีกมากมายเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูสเปคกัน เริ่มจากหน้าจอมาในขนาด 6.8 นิ้ว ชนิดจอ OLED Refresh Rate 144 Hz รองรับสีถึง 1,000 ล้านสี และความสว่างสูงสุด 6,500 nit ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย Realme UI 6.0 CPU Snapdragon 7 Gen 4 ให้มานี่สามารถใช้เล่นเกมได้สบายๆ ถัดมากล้องหลังอันนี้โดดเด่นมากๆ main หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล คุณภาพรูปถ่ายที่ได้หลายๆคนก็จึ้งกันอยู่ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น 4K 60 เฟรม แบตเตอรี่อันนี้ก็ให้มาเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น 7,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ ชาร์จเต็ม 50% ภายใน 25 นาทีเท่านั้น การรองรับในด้านอื่นๆ ตัวนี้เป็น 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.4 น้ำหนักตัวเครื่อง 187 กรัม ถือว่าเบาเลยเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่อะไรต่างๆ ความบางก็บางเพียงแค่ 7.79 มิล กันน้ำกันฝุ่น IP69 ลำโพงคู่สเตอริโอ ระบบรักษาความปลอดภัยเป็นสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ และนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆสำหรับ realme 15 Pro ถ้าเกิดใครมีงบประมาณ 15,000 อยากได้เน้นการถ่ายรูปเป็นหลัก ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับ realme 15 Pro ค่ะ มาถึงรุ่นสุดท้ายตัวท็อปสุดกับ OPPO Find X9 Pro มือถือตัวท็อปจากค่าย Oppo ที่โดดเด่นเรื่องทั้งการดีไซน์ และการถ่ายรูป skin tone ต่างๆ เป็นทุนเดิม ครั้งนี้ก็มีการอัปเกรดเรื่องความเทพของกล้องให้อยู่หมัดกว่าเดิม มีฟีเจอร์ถ่ายรูปคุณภาพกล้องระดับโปรมีปุ่มพิเศษ Snap Key ด้านข้างตัวเครื่องเปิดใช้งานต่างๆได้ทั้ง AI กล้องโหมดถ่ายรูปเท่าที่ไปส่องมาโอ้ยฟีเจอร์เยอะมากๆ นี่ยังไม่นับรวมเรื่องของหน้าจอที่ให้สเปคมาจัดเต็ม การป้องกันก็โหด CPU นี่ก็ระดับเรือธง แบตเตอรี่ให้มาเยอะรองรับชาร์จไวอะไรต่างๆ แต่เมื่อเทียบกับค่าตัวแล้วนั้นสำหรับบางคนอาจจะมีช็อกๆอยู่บ้างค่ะ เรามาดูรุ่นเริ่มต้นตัวธรรมดากันค่ะ ได้แรม 12 กิก รอม 256 กิก 29,999 บาท ขยับแรมความจุขึ้นมาอีกเป็นตัวแรม 16 กิก รอม 512 กิก 34,999 4,999 บาท และตัวท็อปสุด RAM 16 GB ROM 512 GB 42,999 บาทค่ะ มาดูกันว่าจ่ายเงินไปเท่านี้จะได้สเปคอะไรบ้าง เริ่มจากหน้าจอมาในขนาด 6.78 นิ้ว ชนิดหน้าจอ LTPE AMOLED Refresh Rate 120 Hz รองรับการแสดงผลสีถึง 1,000 ล้านสี รองรับ Dolby Vision HDR10 Plus HDR Vivid ความสว่างสูงสุดรองรับถึง 3,600 nit ระบบปฏิบัติการตัวนี้ก็อัปเดตเป็น Android 16 แล้ว ครอบทับมาด้วย Color OS 16 CPU เป็น Dimensity 9500 เร็วแรงเสถียรมาพร้อมกับชิปเซ็ต Network Boost S1 ที่จะไปช่วยเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การรับส่งสัญญาณได้แม่นยำมากขึ้นอีกด้วย มาถึงไฮไลท์เกี่ยวกับกล้องหลังนะคะ main หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล Periscope Telephoto ว้าวมาก 200 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide อีก 50 ล้านพิกเซล รวมไปถึงว่ามีเลนส์เสริมอื่นๆเข้ามาด้วย หากใครได้ติดตามวงการมือถือก็น่าจะเห็นการ test ที่เอามือถือตัวนี้ไปงานคอนเสิร์ตแล้วโหยได้ภาพดีมากๆ ยิ่งใครอยู่บนดอยซูมเข้าไปหาศิลปินบนเวที ตัวนี้รองรับการซูมเป็น super zoom 120 เท่า สามารถจะเก็บรายละเอียดได้น่าสนใจเลยค่ะ ส่วนของกล้องเซลฟี่นะ ก็ได้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น 4K 120 เฟรม 4K Log ก็ถ่ายได้ แล้วยังมีแอปตัดต่อ Master Cut มาให้พร้อมใช้งาน ถัดมาแบตเตอรี่ให้ความจุ 7,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ และ AirVOOC อีก 50 วัตต์ การรองรับในด้านอื่นๆ ตัวนี้เป็น 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 6.0 น้ำหนักตัวเครื่อง 224 กรัม ความบาง 8.25 มิล กันน้ำกันฝุ่น IP69 ลำโพงคู่สเตอริโอ ระบบความปลอดภัยเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ทั้งหมดที่เฟซเกริ่นมาเป็นเพียงสเปคคร่าวๆของ Oppo Find X9 Pro เท่านั้นนะคะ คืออยากให้ทุกคนได้ไปแบบชมรีวิว มันอาจจะนานหน่อยแต่แบบว้าวเกิน เป็นตัวท็อปสุดสำหรับเดือนนี้เลยแหละ เท่าที่เฟซทำข้อมูลมานะคะ ก็หากใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดของ Oppo Find X9 Pro ไว้ให้ คิดว่าในคลิปนี้เนี่ยเราน่าจะอัปเดตมือถือรุ่นใหม่ๆ ไปเยอะพอสมควรมีถึง 9 รุ่นนะคะ ที่เราหยิบมาอัปเดตกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ ใกล้ช่วงสิ้นปีแบบนี้แล้วใครกำลังมองหามือถือใหม่ ซื้อเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ หรือซื้อเปลี่ยนใช้งานเองโบนัสออกก็จัดสักเครื่องหนึ่งเฟซแปะพิกัดต่างๆไว้ให้ที่ YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่างแล้วเรียบร้อยกดซื้อผ่านตรงนี้ได้โค้ดลดพิเศษเพิ่มเติมไปด้วย และหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง FreshZ ของพวกเรากัน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปอัปเดตเดือนหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย